ทำยังไงวะ
<laughs>
ปิ้วตกลงไปเลย
เอ๊ะ
กูจะเป็นหนูกูจะเป็นหนู
หยิบไปยก ลง ลง แล้วก็เกาะเกาะ เกาะ เกาะ
โอ้ย
เดี๋ยวเราต้องหยิบไปหน่อยเออ
กูเอง นี่
เกาะเกาะลงมา
เออ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
กาตุกอีกแล้วกาตุก นี่ ตก สวย ไงต่อ
แล้วใครจะไปขึ้นได้ตกแล้วได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องลากค่อยๆลากค่อยๆ
เออ ลากค่อยๆลากค่อยๆ ลากค่อยๆลากค่อยๆ
เฮ้ยเฮ้ย
ลากค่อยๆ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 
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ฮึดฮึดฮึด ฮึด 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 ฮึดขึ้นไม่ได้
เออฮึบ ฮึบ ฮึบ โอ้พอได้ไหมครับเซฟ โอ้โอ้โอ้
อ่า มันโดดได้สองทีอ่ะ
ฮึบฮึบเกาะ ดูกับปิตันนะ
เอ๊ะเดี๋ยว อันนี้รู้สึกว่าเหมือน มันจะไปเที่ยวอ๋อ
ฮึบ
เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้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  ไปยืนอยู่หินดิ ไปยืนอยู่หินตรงนั้นดิกัปตันครับไปยืนหินตรงนั้นหน่อยครับ
ตรงไหนแล้วครับ
ตรงนั้นนะครับที่ชี้อยู่นะครับ
โอ้ ได้เลยครับเซฟ
เดี๋ยว
โดด
แล้วมึงขึ้นไปเลยขึ้นไปตอนไหนเนี่ย มึงขึ้นไปเลยตอนไหน
มึงดูทางขึ้นดิกูทำแล้วเซฟ
เดี๋ยวมันก็จะเป็นอย่างนี้
โอ้
จริงๆมันควรเป็นแบบนี้ไหม
โอ้
จริงๆมันควรเป็นแบบนี้อะ เราไปเล่นนี่อะไรกันเนี่ย
โอ้แต่กูแหกกฎไป
เอ้รู้สึกมันขึ้นสูงจัง
ไม่สูงไม่สูงมันดีละมันดีละ เอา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 เฮ้ยสูงอีกสูงอีก
หน้าไม้ตก
ไอ เอ้ยเฮ้ย save ว่ะ
เอ้าเสียแล้วเหรอ
เออ save ได้ไงเออขึ้น
เดี๋ยวเราประตูนี้ไว้ทำอะไร
โอ้โหเซิร์ฟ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 กาตุกเซิร์ฟกาตุก
โอ้เหมือนเข้าได้ เข้าได้ เข้าไปทำอะไร นี่ชื่อเบนใช่ไหม
ต้องไปไหนต่อครับโอ้เห็นทางไปแล้ว
มันมีถังอยู่ข้างบนนี้อ่ะเอาถังไปทำอะไรได้
เออ โอ้
โอ้
โอ
โอ้
้
โอ้มีสไลเดอร์
ฮะ
มีสไลเดอร์ด้วย
อืม
ต้องขยับไปอีก
อ๋อ
ขยับไปอีก ชิดชิด ชิดชิดหน่อย
โอ้ โอ้คือสไลเดอร์ โอ้
ชิดชิด แล้วก็ ฮึบ
แง่
แล้วก็อิชะ ฮึบ อิชะ
ไม่รอกับปิตันเลย
ฮึบ ไอ้
โอ้ไม่รอกับปิตันเลย
จะตกจะตก
กับปิตันโดดเกาะอ๋อ
เข้ามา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 ทำทางนี้ละ
รอกับปิตันหน่อย
ชึบ
เออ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 
ไอ้ ได้แล้ว
กัปตัน
เข้ามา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 
กัปตันขึ้นไม่ได้ กัปตันเหนื่อย กัปตันโง่ย
ขึ้นมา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 รออยู่รออยู่ดูอยู่เนี่ยก้มดูอยู่
เออ กัปตันขึ้น
ขึ้นมาขึ้นมาก้มดูอยู่เนี่ยจับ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  ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ก้มดูอยู่
โอ้ โอ้กัปตันโดดโอ้
มาขึ้นมาชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบกไปมา จากแขนขึ้นแล้วลง
พับแขนมือ
รับอยู่รับอยู่มามามา
กาตุก
รอรับอยู่รอรับอยู่
โอ้กระตุกกระตุกกัปตันกระตุก
รอรับอยู่รอรับอยู่
โอ้โอ้ หลบไป
รอรับอยู่
หลบไป
เดี๋ยวมา
ฮึบ ดึงกูดึงกู ดึงกู
อยู่
โอ้ ดึง
เฮ้ย
ดึงโอ้
เฮ้ย
โอ้ โอ้
ไงต่อ
แล้วไงต่อ
ขึ้นมาทำอะไรตรงนี้ เดี๋ยวดูกัน
ฮึบ
เหมือนมันจะไม่มีทางไปต่อยังไงไม่รู้อะ
สิ้นหวังอย่างนั้นเลย
เดี๋ยวเราต้อง โดดขึ้นไปดูก่อน
เออ เออ โอ้
เหมือนหมดทางไปจริงๆว่ะ
โอ้
เอ๊ะทำไมหน้าต่างตรงนี้แตก อ๋อนี่ไงมีไปต่อมีไปต่อตรงนี้ตรงนี้หน้าต่างนี้หน้าต่างนี้
โอ้
ไปต่อครับหน้าต่างนี้นะ
โอ้ คิดยังไงกับกัปตันตกล่ะ
<laughs> เฮ้ย ต้องขึ้นให้ได้นะเชฟ
โอ้ย ตกน้ำโอ้ อ๋อ โอ้
ทางลัดจริงๆว่าแค่ด่านนี้ด่านเดียวก็น่าจะพอแล้ว
เก่งมากเลยเชฟ เออ ว่ากันอะไรเพื่อน
เอ้ยเราไงต่อเนี่ยเราต้องไปเกาะไอ้นี่ลงมาแล้วเราก็โหนได้เลย
เฮ้ย มา เดี๋ยวกัปตันทำเอง
เอ๊ะรู้สึกว่าน่าจะถึงกังหันลมก็น่าจะจบได้ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวลอง
ขนาดนั้นเลยเหรอ ไป ฮึบ
เอาโคมไฟลงมาครับผม
ได้เลย ได้เลย โอ้
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ฮึบโอ้ โอ้ โอ้ ได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้
ได้ พร้อมหรือยังเชฟ ฮึบพร้อมยัง
แป๊บนึงยังไม่พร้อม
<laughs> พร้อมยังเชฟ
อ่า
เอา <laughs> ฟิวใส่เอฟเฟกต์เสียงฟิว
เอาใหม่แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้
อีกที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 
โอ้ย กูเหนื่อยเด้
ฮึบ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ฮึบ ไม่ใช่อันนี้
ปล่อยโอ้โอ้โอ้ย
ต้องออกมาทางนี้ออกมาทางนี้
อ๋อบอบอบอ เออดีนะ เออเกาะ
ฮึบ
ฮึบ ฮึบ
เดี๋ยว ก่อนแล้วก่อนแล้ว
ไป
ไปเลย
อู้ไปเลยเชฟ
โอ้ติด
โอ้
โอ
โยน้
ยโยนโยนโยน
โยนไปเซฟโยนไป
โอ้ยมันติด
โยนไปเซฟ โยนไป
มันติดอ่ะ
โยนไปอย่าปล่อยมือ ฮึบ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ปุ๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะโดนมาทำไมเนี่ย
โยน แน่ เบิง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 กูสิพาโยนเองเซฟนี่
ไป
ไป โอ้
อีกที
กัปตันมาถึงก่อนละไปละ
ฮึบ
กัปตันไปละ
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้มาแล้วเหรอเซฟ กัปตันมาแล้วนะ โอ้
ฮึบฮึบ มาละเอาไว้ทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
ไอ้บ้านแถวนู้นเอาไว้ทำอะไรอ่ะอย่าบอกนะยังไม่จบ
เซฟ
อย่าบอกนะ
ยัง
ยังไม่จบ ยังไม่จบ <laughs> มันยังไม่จบ
ขายฝันงั้นเหรอ
เอ้ยน่า
ถึงกังหันลมน่าจะจบโอ้ขายฝัน
จะต้องไปถึงบ้านฝั่งนู้นแล้ว
โอ้ขายฝันนี่หว่า
แต่กังหันลมมันเด็ดมากเลยนะมันน่าจะจบที่กังหันลมได้เลยตรงเนี้ยนานมากเลยนะ
โอ้ขายฝัน ขายฝันนี่หว่า
เราไปเอ๊ะ หรือว่า
ขึ้นกังหันลมกันนะ ขึ้นกังหันลม โอ้
เฮ้ย
อีกรอบหนึ่งนะ
เราขอเวียงกันเลยกัน
อีกรอบ โอ้พร้อมเพรียง เฮ้ยมึงก่อหัวกูทำไม
พร้อม พร้อมนะ
ปล่อยพร้อมกันปล่อยพร้อมกัน
3 2 1 ไป
หนึ่งไป
รู้สึกไม่ถึง
ฮึบโอ้โอ้โอ้ฮึบ โอ้ฮึบโอ้ฮึบโอ้ นี่
ตก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มึงอย่าเกาะกูเซฟ
กระดานกระดานมา
เออร้าน
โอ้ยมาแล้ว
ฮึบปุ๊บ โอ
มาแล้วพร้อมปล่อย
้ย
ไปแล้
เออ
ว แย่อะ ขอนไม้ไว้ทำอะไรนะ จะจบแล้ว น่าจะกิ่ง มาลองผลักดู มายังเนี่ย ขยับไม่ได้นะหินมาบ้าหินงอไปไหนที่หายเลย
โอ้ย กูละเหนื่อยดิ เออ เออฮึบ โอ้ กูน่าเหนื่อยดิ กู
โอ้โอ้ โอ้แตกแบบนี้เลยเหรอ
โอ้ เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูลงไปหามึงอยู่ตรงไหน
เฮ้ยไหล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  กูอยู่ที่มึงตกอ่ะ
โอ้ อามเพื่อนเลิฟ
อะไรเนี่ย
ดูนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุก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 
เซิร์ฟมันกระตุก โอ้
ฮึบ อ้าวแล้วไป
ดูนี่
อ้าวแล้วกูต้องขึ้นไงเนี่ย
ฮึบ ฮึบฮึบโอ้เซฟ
เอา อย่าบอกว่ามึงโดดข้ามเลย
เออ
ตอนแรกกูคิดว่าจะโดดข้ามเลยแหละ ว่าจะเอาไม้ อีกแล้วเหรออันนี้อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยว่ามึงต้องโดดไปแล้วก็เกาะประตูอ่ะ
ได้เลยหมุนเลยเซฟไปหมุน
อ๋อแข็งแข็งแข็ง โดขึ้น
หมุนลงมาเซฟหมุนลงมา เซฟกระตุกเซฟกระตุกเซฟกระตุก
กระตุก
ไม่ใช่เพราะเครื่องผมนะครับ มันเป็นเพราะนั่นนะครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วครับ
3 2
ฮึบโอ้เกาะโอ
มาแล้วลงมาลงมาลงมา
้
และ
โอ้
โอ้ย ไอ้ แล้วไงต่อ
โอ้
แล้วไงต่อ
มันมีรูน
ว่า
กัปตันยิงผมไม่เข้ารูน
หรือว่าต้องกินอีกเหรอ
ยิงผมไม่เข้ารูนหน่อย
เฮ้ยตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้สูงไปสูงไป
กัปตันมีความแม่นหรือเปล่ากัปตัน
ตรงนี้สูงไปต้องมาอีก
เดี๋ยวผมหมุนอันนี้ให้เอง ฮึบ หมุน ฮึบ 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 ฮึบ
นี่
ฮึบ ฮึบ ฮึบเอาหัวออกกัปตัน
หมุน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 นิดเดียวเอง
ฮึบ
อีกทีอีกที
อีกทีเถอะ ฮึบ
อีกทีเดียวเท่านั้น ก้มลงหน่อยก้ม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 จับแล้วก้ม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 เสร็จละ
โอ้ ฮึบ ได้ละ กัปตันยิงผมไม่เข้ารูน
รู้สึกจะไม่ตรงเลยเอียง
ยิงผมไม่เข้ารูนโอเคกัปตัน
เอียงรถแป๊บนึงมันไม่ตรง
ดูรูนหน่อยนะ แง่
แดงก่อนแดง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  อีกนิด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 
เอา ผมกินน้ำแล้วครับกัปตัน คอแห้ง
โคตรนานเลย อีกนิด
ไอ้เหี้ยด่านเดียวเป็นชั่วโมง
เฮ้ย
โอ้ โอ้ เป๊ะ
พร้อมนะครับ
โอ้พร้อมแล้วครับก้มแล้วครับ
3 2
หนึ่ง
1
อู้ดีจ้าอู้ยิงอะไรของคุณ
ยิง ไอ้สูงไปสูงไปสูงไป ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย
ยิงอะไรของคุณครับกัปตัน
ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย
ถอยมาครับถอยมาครับ เดี๋ยวจะหมุนให้เองครับ ฮึบ ฮึบ
ดูจากความสูงแล้วก็น่าจะประมาณนี้หรือเปล่า
ดูแรงลมหน่อยครับ
ลมนี่ค่อนข้างจะเงียบดีนะครับไม่ค่อยมีลมสักเท่าไหร่
โอ้มาสุดแล้วครับกัปตัน ทำไมมันไม่ตรงเลยครับ ถอยมาอีกนะครับมาอีกนะครับ
เอาถือเอ้า
โอ้
แต่ง
ตรงหรือเปล่าครับน่าจะตรง
เดี๋ยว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 
เอ้า
เดี๋ยว หรือว่า
หรือว่า
มันไม่ได้พังเพราะว่า หรือว่ามันพังเพราะให้เอาไปต่อ
เฮ้อ โอ
ห้นักหนักเหลือเกิน
โอ้ช่วยกันช่วยกัน
จับจับจับไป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 
ช่วยกันช่วยกันไปเลย
ยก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 หนักหนักหนัก เราก็กุมยิงทำเหี้ยอะไรไม่รู้ ไปไปไป
ยกขึ้นเลย
ฮึบ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เอ๊ะถือไว้ถือไว้ถือไว้ ถือไว้ถือไว้
โอ้โห
ถือนิ่งๆสิ
มันไม่นิ่ง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยนี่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 เห็นร่องไหมเห็นร่องขอบไหมเอาไม้พาดไว้อะ
ฮะ
เอาไม้พาดตรงร่องอะเห็นไหม
ไหนอะ
จับตรงกลางแล้วก็ยก เฮ้ย แล้วก็
ฮึบ
หันหน่อยเอาเข้าตรงร่องอะร่องข้างๆอะเห็นไหมที่เป็นร่องหินแตกอะ
ไหนวะอ๋อนี่บ่
เออ
อ๋อ
นั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ
ได้ก็เหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยกูปล่อยกูกูออกก่อนเออมามามา โอ้
เออ
โอ้
นี่แหละ
ไปลองยิงกันเถอะ
เดี๋ยว
<laughs> มาลองยิงกันเถอะ
ยังไม่พอใช่ไหมเนี่ยขึ้นไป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  ขึ้นไปขึ้นไป จับนิ่งๆนะครับ
เออ โอ้พร้อมแล้วครับ
สักครู่นะครับเดี๋ยวเชฟหันให้ หันเครื่องก่อนนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เชฟขอหันเครื่องนิดนึงนะครับเนี่ยเครื่องจะไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่
มันเบี้ยวแล้วครับเชฟ
ไม่ไม่ไม่
มันไม่ตรงแล้วครับเชฟ
คิดไปเองครับคิดไปเอง
ไม่ได้คิดไปเองครับผมอยู่ตรงกลางครับมันเบี้ยวมากเลยครับ
คิดไปเอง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  เดี๋ยวขึ้นไปอยู่นิ่งๆขึ้นไป
แมวครับ ได้ครับ ฮึบเออ โอ้ ขวาอีกนิดนึงครับ เอาขวาผมซ้ายคุณครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ยิง
ยิง
เออ ขึ้นไปสิ
<laughs>
ขึ้นไป
ได้ครับ
ยิง
วัดจ้า กระ
ไปละทำเหี้ยอะไรไปกัน
บาย โอ้ รอกัปตันด้วยครับ รอกัปตันด้วยครับ เฮ้ย ฮึบโอ้ กัปตันโดดขึ้นไป
เอา
มาโอ้โอ้
เอา
โอ้บายบาย
จบสักที <laughs> จบสักที จบสักทีด่านที่อะไรวะเนี่ย
โอ้กูละเหนื่อยดิ
เอาขากูขา
เอาละครับ
ขากู ขาเหลือข้างเดียว
ขาขาดขาขาด
ขาเหลือ
ขาขาดขาขาดขาขาด
โอ้ เอาขาเหลือข้างเดียวจริง เอา
โอ้โอ้
ได้
งอกโอ้งอกใหม่ได้งั้นเหรอโอ้
โอเค กูว่าพอเถอะกูว่าพอเถอะ
โอเคโอเค
พอเถอะ
โอเค โอเค พวกเราขอจบรายการไปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันEP หน้านะครับ แค่นี้แล้วครับบ๊ายบาย รักทุกคนครับจุ๊บ
บ๊ายบายจ้า ยับเอ้ยท่านี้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 
ท่าไหนวะ โอ้ ฮึบ โหโห โห โห โห